สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Konwika Channel อี พี ใหม่นะคะแบทก็ห่างหายจากการทำวิดีโอเนี่ยไปนานมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในเยอรมันเนี่ยก็ยังล็อกดาวน์อยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ กิจกรรมที่จะให้ไปทำอ่ะไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนะช่วงนี้ร้านอาหารอะไรต่างๆก็ปิดหมดเนาะจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ การที่แบบจะออกไปพบปะกับผู้คนอะไรเงี้ยก็ยังจำกัดอยู่พบกันได้ไม่เกินห้าคนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยจะได้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่จะได้ออกไปทำมากนะคะ มันช่วงหน้าหนาวด้วยแหละเนาะมันก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่สามารถที่จะออกไปทำข้างนอกได้มากเนาะเบื่อเบื่อค่ะ <laughs> แล้วช่วงนี้ก็คือมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะก็อยากจะหาอะไรทำบ้างนะ ตอนนี้เนี่ยคือผมแบทมันเริ่มยาวแล้วทีนี้แบทก็เลยอยากจะทำสีผมบ้างนะคะ คือจริงๆอ่ะแบทเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้ผมแบทมันก็ดำสนิทนะ แต่ว่าอันนี้คือที่แบทเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้แบททำเองทำเองคนเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราก็จะต้องจับช่อผมเองอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีฟอยล์มาห่ออะไร ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะคะ แบทไม่ได้ใช้ไอตัวหมวกไฮไลท์นี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวแบทอะจะทำไฮไลท์ผมนะคะ วันนี้เนี่ยแบทก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำทุกอย่างเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ Rossmann นะคะ ในเยอรมัน ร้าน Rossmann ก็จะเป็นร้านขายพวกเอ่อ cosmetic อะไรต่างๆนะคะ ก็หาง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวแบทจะมาให้ดูนะว่าวันนี้ว่าแบทซื้ออะไรมาบ้างนะคะ นี่ทุกอย่างก็อยู่ในถุงนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ซื้อมาอันแรกก็คือนี่ ที่จะเอามากัดสีผมนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ อันนี้คือหมวก สำหรับทำไฮไลท์ผมนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Rossmann เหมือนกัน อันนึงก็คือจะเป็นแชมพูนะคะสำหรับผมทำสีนะคะ แชมพูสีม่วง มันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าโทนเนอร์นะคะ ก็จะ คอยแบบว่าสกัดเม็ดสีที่มันเป็นสีเหลืองสีส้มเวลาที่เรากัดสีนะคะ ออกไปก็เวลาสระผมเราก็จะใช้แชมพูตัวนี้นะคะในการสระทุกครั้งเพื่อจะคงสีบลอนด์สีบลอนด์เนี่ยเวลากัดออกมาแล้วเนี่ยแล้วพอเราสระผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้สีบลอนด์ของเราเนี่ยออกเป็นเหลืองหรือออกเป็นส้มอะไรเงี้ยซึ่งไอแชมพูตัวนี้นะคะมันจะช่วย สกัดเม็ดสีเหล่านั้นเนี่ยให้ soft ลงได้ก็จะทำให้ช่อผมสีบลอนด์ของเราเนี่ยคงความเป็นสีบลอนด์อยู่นานขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะคะที่จะใช้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะว่าพอแบททำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊กก็จะใช้ไอตัวนี่นะคะ เกี่ยวช่อผมนะออกมาตามไอ้รูๆๆๆต่างๆนี้นะคะ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มย้อมสีได้นะคะ เดี๋ยวแป๊กขออนุญาตไปทำเกี่ยวช่อผมออกมาให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวทีนี้แบทจะ ไปสระผมนะคะ แล้วก็พอหลังจากขั้นตอนการสระผมเดี๋ยวมันจะมีทรีทเมนต์ที่มันมากับน้ำยาย้อมผมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปสระผมก่อน แล้วก็มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เสร็จแล้วนะคะ ผมที่ทำออกมาเนี่ยอาจจะแบบว่าเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะอันนี้แบบก็สระผมนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแบบจะให้ดู นี่ ก็จริงๆถามว่าเป็นที่น่าพอใจไหมจริงๆที่หวังเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึงก็คือผมมันจะออกบลอนด์กว่านี้นะคะ แต่อันนี้มันจะไม่ถึงกับออกบลอนด์มาก ถามว่าพอใจไหมก็พอใจอยู่นะ ผมตรงมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนี่ต้อนรับ summer เดี๋ยวแป๊จะลองไปม้วนผมให้ดูนะว่าเวลาม้วนผมออกมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเนาะโอเคนี่ก็ เวลาผมที่ม้วนออกมานะคะ มันก็จะเห็นเป็นช่อไฮไลท์เนาะแบบว่ามีความเป็นมิติของผมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆแป๊ชอบเวลาที่ผมม้วนมากกว่าผมตรงนะ เพราะมันจะทำให้แบบว่าผมดูมีความเป็น curve ดู มันมีมิติมากขึ้นนะ จากปกติที่แบบผมดำเฉยๆเวลาม้วนมันก็จะแค่แบบว่าเป็นดำๆเนาะ แต่อันนี้พอแบบพอม้วนออกมาแล้วมันมันดูแบบ มันดูแบบมีอะไรเนาะ ดูแบบว่าเออมี layer ของ สีผมนะคะ ก็นี่ละค่ะ ก็เอ่อเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะ